สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง YouTube สวัสดีพี่น้อง หนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ นี่นะครับฝนครับฝน ทีมงานยังทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะต้องรอใช่ไหม ต้องรอก่อนเนาะ ยับเตอพลีงเจ รอก่อนนะครับนี่ ฝนเมื่อกี้นะครับผม มันก็ไม่แรงนะครับแต่มันปล่อยๆลงมา ลงมานะครับดูพื้นที่นะครับ น้ำเลยมีน้ำ อุปสรรคมากเลยนะครับ ฝนมาทั้งทีก็โอ้ เหนื่อยครับ เหนื่อยเหนื่อย ทีมงานต้องรอให้ฝน ซาก่อนนะครับหรือหยุดไปเลยยิ่งดีแล้วก็ทีมงานก็ stand stand รอนะครับ standby รอ นี่นะครับ รอบงาน น้ำนะครับน้ำ เรา stand เครื่องรอ นี่นะครับทรัพย์มงคลภาพยนตร์กับ กับบ่าวออนซอนบ่าว บ่าวออนซอนเนาะ บ่าวออนซอน ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม ร่วมด้วยช่วยกัน นี่นะครับบริเวณบริเวณงานนะฮะ นี่ฮะดูแสงนะฝนฝนจริงนะครับฝน ฝนปล่อยๆอย่างครับเนี่ย เดี๋ยวทีมงานเยอะนะทีมงาน <laughs> จันตองเห็นลบเลย
ภาพไม่เอาอารมณ์มาให้เจ้าของเครื่องเลยเจ้าภาพ
โอ้ ทีมงานครับผม
โอ้
โอ้ทีมงานโมนันดอน อ้าว <laughs> เปียกฝนจริงๆเลย
เอ๊ะแต่รุ่นนะ
เออ โนฮะเออหาเพลงนะหาเพลง <laughs> หาเพลงเออ เนี่ยฮะ คุยกันครับผม ยัง หยุดง่ายหรอกครับดูน้ำฮะ ต้องรออีกก่อนครับผม โอ้ รอก่อนนะครับ ฝนยังไม่หยุดนะครับผมฝนยังไม่หยุด ก็ดูตู้นะฮะ ว่าเขา เป็นปิดยังไงครับผม แต่ตู้ปล่อยเลยนะครับ โอ้ ไม่ได้ใช้แล้ววะนี่ฝนอย่างนี้ <laughs> เออได้ลองเครื่องเสียง ลองเสียงก่อนนะฮะ มีแต่น้ำนะฮะน้ำอู้ รอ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  ฝนก็ยังไม่หยุดนะครับ รอไปเรื่อย อย่างยับเลยยับมากฮะ อืม ลองแสงแล้วนี่ครับลองแสงแล้ว ลองแสงแล้ว ทีมงานก็รอนะครับรอ รออ่าพระทำพิธีการทางศาสนาเสร็จแล้วก็ ทีมงานก็จะลงนะฮะ ตอนนี้ก็ในอุปสรรคไหนจะฝนไหนจะ น้ำอะไรก็ รอก่อน ไปชมบรรยากาศนะครับช่วงนี้ชมบรรยากาศ อ่า ไม่รู้จะถ่ายอะไรฮะ น้ำอะไรเงี้ย เขาฉลองเจดีย์นะครับแล้วก็เจดีย์ใส่ อัฐิเจ้าวาดนะครับ น้ำจริงๆครับอุปสรรค คลิปนี้ชมบรรยากาศแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ